สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป random เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ random ที่ 11 หรือ 10 เนี่ยไม่แน่ใจ เนาะเดี๋ยวดูใต้คลิปแล้วกันว่าที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าสถานการณ์ของพวกคุณ random ต่อไปนี้จะเป็นยังไง ขอสับไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นการดูความรักความสัมพันธ์ ช่วงหลังจะเป็นการสรุปจากไพ่ Oracle นะคะ แล้วก็ไพ่ความรักนะคะ เดี๋ยวขอดูกันเลยนะคะว่าพลังงานของพวกคุณ random ต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งอินมาก กรุณาคอมเมนต์อย่างสุภาพและดีๆ เวลาผู้คนเข้ามาอ่านก็อยากจะให้อ่านอะไรดีๆเข้าไปเนาะ The Devil ตอนนี้มีใครสักคนหนึ่งกำลังทำผิดต่อกันอยู่นะคะ ทำผิดต่อกัน แล้วก็อยู่ห่างไกลกันด้วย ไม่รู้มันเป็นพลังงานอยู่ดีแวบๆเข้ามาว่าความสัมพันธ์ของคุณอยู่ห่างไกลกัน แล้วก็ทำผิดต่อกัน ในบางใดบางเรื่องด้วยนะคะ อาจจะไม่ทำผิดกับตัวบุคคลอาจจะทำผิดอย่างอื่นที่เป็นเรื่องเทาๆ ก็ไม่แน่ใจ The Moon แน่นอน เขาปิดบังบางสิ่งบางอย่างคุณอยู่นะคะ ปิดบังบางสิ่งบางอย่างที่ทำผิดต่อเรา ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร แต่ Devil เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาวเสมอไปนะ เท่าที่มองนะ มันเป็นเรื่องอื่นด้วยมี The Moon เกิดขึ้นด้วย มันเป็นเรื่องที่เขาปกปิดเรามาพอสมควร นะคะ ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร King of Cups เรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะไปแอลใครไปหยอดใครสักคนหนึ่งแต่ไม่ได้สานสัมพันธ์ Queen of Pentacles ค่อนข้างเป็นไปได้ว่าเขาจะไปหยอดใครสักคนหนึ่งแต่ไม่ได้สานสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับคนบางคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะคะ เป็นเรื่องที่ถือว่าไม่โอเคสำหรับคู่ใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ไกลกันแล้วถ้าไม่มีแบบ ไม่ซื่อสัตย์ไม่ honest อย่างเงี้ย เราก็จะไม่รู้สึกโอเคใช่ปะล่ะ เป็นทุกคนแหละเนาะ Three of Wands อยู่ไกลกันค่ะเห็นไหม อยู่ไกลกันพวกคุณมีการสื่อสารกันปกตินี่แหละ แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไปทำอะไรมา แล้วถ้าเขาสื่อสารมาหาคุณโดยผิดปกติแบบหวานขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แบบอยู่ดีคือแบบสวีทมากคือแบบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น คุณจะรู้สึกแบบมีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า แต่เราก็พยายามที่จะหลอกตัวเอง หรือว่าที่จะพยายามปลอบใจตัวเองว่า เอ้ย มันไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็ดีแล้วที่เขารู้สึกดีที่เขาพูดกับเราดีๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ King of Pentacles นะคะ คนนี้อาจจะ จริงๆแล้วคนนี้เป็นคนที่มีฐานะพอสมควร ก็คือมีตังค์มีอะไรที่มากกว่าเรานะคะ เขาสามารถที่จะเปย์ใครก็ได้ แล้วเขาสามารถที่จะเลือกใครก็ได้นะคะ ไม่ว่าคนจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตาม เท่าที่ดูแล้วคนนี้คือเขาก็เป็นคนที่อาจจะมีคนรักมากกว่า 1 2 อะไรอย่างเงี้ย เท่าที่ดูนะคะ เป็นคนที่ปากหวาน มีความเจ้าชู้ นะคะ ปากหวานมีความเจ้าชู้ด้วย คนที่คนนึกถึงนะคะ Eight of Wands นะคะ แต่คุณกับเขาก็ยังคุยกันปกตินะคะ คุยกันไปแบบนี้แหละ ตอนคุยก็รู้สึกมีความสุขดี โอเค ก็คุยไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรผิดปกติ อ่ะ ขอสับไพ่อีกรอบ Prince of Wands นะคะ เท่าที่ดูแล้ว Prince of Wands เนี่ย นะคะ คือคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการติดต่อสื่อสารกันอารมณ์เหมือนคนในครอบครัวน่ะ คือมีความไว้ใจกันและกัน แต่จริงๆก็ไม่ได้ไว้ใจ แต่มันเหมือนแบบตอนพูดคุยกันแล้วรู้สึกดี แต่บางครั้งก็รู้สึกแบบงงกับความสัมพันธ์ ว่าจะยังไงต่อ ทั้งคุณและเขานะคะ ที่ดูนะ Queen of Swords นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นไม้ เนี่ย เปิดพลังงานแรนดอมเป็นไม้อีกแล้ว เอาตรงนะคะ หยิบจริงๆ ไม่ได้มาต่อเรื่องราวอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ Queen of Swords แสดงว่าพลังงานสำหรับคนแรนดอมในช่องนี้ มันเหมาะกับคนที่เป็นไม้ คนที่มีพันธะสัญญาต่างๆ ไม่คุณก็เขาเป็นไม้ละกันเนาะ แต่ไพ่พลังงานไม่ได้เด่นว่าเขาไปทำอะไรผิดมา แต่ที่แน่เหมือนเขาไปพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งที่แบบ ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้ผิดยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น ก็พอที่จะ compromise ต่อกันได้นะคะ Ten of Swords แต่รู้สึกว่ามันอาจจะบ่อยครั้งแล้วใช่ไหมที่สถานการณ์เป็นแบบนี้ แน่นอนแรนดอมหลายคลิปมากเลยสถานการณ์จนทุกวันนี้ จะเป็น Ten of Swords ละ บางคนเป็น Ten of Swords ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือรู้สึกแย่แล้วกับความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ขอสับไพ่อีกครั้งหนึ่ง พลังงานถือว่าไม่ค่อยโอเคอ่ะ เป็นพลังงานแรนดอมสำหรับคนที่เป็นไม้ชัดๆเลย สำหรับคนที่แบบมีปัญหาแบบสุดๆอ่ะ พลังงานไม่โอเคเลยเนาะ Queen of Wands นะคะ เปิดได้บ่อยมากเลย คลิปแรนดอมใน Queen of Wands อยากอ่านพลังงานใหม่ๆ ตรงๆนะ คุณยังจะรู้สึกแบบหน่วงแบบนี้ไปอีกนาน พูดเลย เดี๋ยวจะหยุดทำคลิปแรนดอมสักวันหนึ่งเนี่ยสักครั้งได้ไหมอ่ะ คุณจะหน่วง นะคะ จะหน่วง จะรู้สึกแบบระแวง ไม่คุณก็เขาสลับกันได้นะ เพราะว่ามันมีไพ่ของคนเป็นไม้ คนเป็นไม้ที่นี้คือหนึ่ง เคยแต่งงาน เคยมีพันธะ มีลูก มีสัญญาอะไรเกี่ยวกับคนรักเก่า หรือว่าอะไรก็ตามที่เคยอะไรกับเก่าๆมาก่อนนะคะ คุณจะยังรู้สึกหน่วงแบบนี้ไป แต่ว่าคุณก็ยังพูดคุยกับเขาเหมือนเดิมนะคะ พูดคุยเหมือนเดิม เพราะฉลาดอยู่เป็น เพราะว่าเป็นอะไร Queen of Swords King of Cups Queen of Swords King of Pentacles ตัวเขาเองก็ Queen of Pentacles เห็นไหม ต่างคนต่างแบบเป็นคู่กันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคู่ในช่วงที่ผิดเวลา ผิดที่ไหม มันก็แล้วแต่กรณีนะคะว่าผิดที่เนี่ยแต่ผิดเวลานี่ใช่นะคะ Four Wands ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัว แล้วคุณกับเขาก็พูดเรื่องการเป็นครอบครัวซึ่งกันและกัน จะขอเปิดอีก5ใบนะ ฉันให้รู้เลยว่าไม่ได้แบบ ทำไพ่เองนะคะ หยิบจริงๆสับเสร็จคือหยิบเลยนะคะ Prince of Cups นะคะ จริงๆพวกคุณก็ยังมีความรักให้แก่กันเหมือนเดิม โดยเฉพาะเขา ต่อให้คุณเป็นยังไงก็ตามเดี๋ยวเขาก็ง้อเขาก็มาเหมือนเดิม นะคะ Two of Wands คุณรอไปเลยค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงให้เรารอนิ่งๆ อย่าไปผีผาม อย่าไปทำให้เหมือนแบบ ถ้าเป็นมือที่สามเอาง่ายๆ เราอย่าไปแสดงตัวตน แค่นั้นแหละ อยู่นิ่งๆ เพราะว่ายังไงก็ต้องได้พูดคุยกันอยู่แล้ว มี Two of Wands แล้วก็ Three of Wands เกิดขึ้น ส่วนเราเป็น Queen of Wands ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงรอค่ะ สถานการณ์จะได้ flow แล้วเราจะไม่ทำผิดอะไร เรารู้อยู่แก่ใจเรานิ่ง เราไม่ต้องไปเยอะ แค่นั้นนะคะ Princess of Wands นะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ไปจากกันหรอก มี passion ต่อกันสูงอะไพ่ไม้เกิดขึ้นเยอะมาก ไม่ไปจากกัน ทั้งคุณและเขาเนี่ยมองดูนะ ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ถามว่าจะมีไหมยังค่ะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆด้วยนะคะ ยิ่งเป็นความสัมพันธ์กับคนเป็นม่ายหรือว่าความคิดความรู้สึกของเขาเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึงนะ เอ้ย อีก3ใบนะคะ ดูก่อน Ten of Cups นะคะ แน่นอนว่าพวกคุณเนี่ยรักกันเหมือนเดิม มีความรักให้แก่กันเป็น Ten of Cups นะ เป็น Ten of Cups เป็น Four Wands เขาเองก็มีเหมือนกัน มีคนรักเหมือนกัน นะคะ Nine of Cups ทำไงได้ มันคุณกับเขามันมี passion ต่อกันอะเอาง่ายๆทำไงได้ล่ะ มันไม่ไปจากกันหรอกค่ะ ไม่ไปจากกันหรอก เป็น karmic ค่ะ เป็นกรรม เป็นกรรมต่อกันนะ สามดาบก็คือเกี่ยวกับความเจ็บปวดเป็นกรรมต่อกันอยู่นะคะ โอเคนะ จบแล้วนะ จะสรุปแบบนางไพ่นางฟ้าไพ่ความรักแล้วนะ จะไม่พูดยืดเยื้อเยอะ เดี๋ยวพลังงาน จะสั่น ให้รู้แค่นี้พอเดี๋ยวมันจะเยอะ ประสาท โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู ไพ่ความรักนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ความรักไพ่นางฟ้า ที่ไม่อยากให้ดูนานไปกว่านี้คือเรารู้เราดูแค่นั้นพอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้ามันดูเยอะเดี๋ยวจะหมกมุ่นเกินไปมันเป็นไพ่พลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงทั้งหมดที่พูดมา อาจจะตรงแค่บางส่วนบางประโยคบางประเด็นนะคะ ส่วนดูส่วนตัวนั้นอีกแบบนึงอีกเรื่องนึงนะคะ แบบเจาะลึกเนาะ อันนี้เราพูดภาพรวมอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ตรงกับทุกคนแต่แค่ถ้าคุณคิดไปเองก็อีกเรื่องนึงนะคะ Honeymoon Playfulness จริงๆคุณกับเขาเนี่ยก็ยังไปมาหาสู่กันปกตินะคะ เหมือนรักกันปกติ ทำเหมือนทุกอย่างปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น Getting to know each other รู้จักกันมานาน แต่ก็เหมือนไม่รู้จักกัน มันเหมือนยังเป็นพลังงานของความเฟลิร์ตของความที่แบบเข้ามาจีบกัน เรื่อยๆ หรือต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เพราะว่าต่อให้รู้จักกันนานแค่ไหนก็เหมือนไม่รู้จักกัน ประมาณนั้นนะคะ Children นะไม่มีความ playfulness children มันเหมือนแบบเฟลิร์ตกันไปก่อนอะเหมือนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ หาจุดสิ้นสุดไม่ได้นะคะ Let your friend help you แล้วคุณก็ชอบมาดูไพ่ ให้เราช่วย ช่วยได้ในบางส่วน แต่ไพ่ไม่ได้แบบตัดสินให้คุณ ทั้งหมดนะคะ อันไหนดี นำไปตัดสิน อันไหนไม่ดีตัดทิ้งเลยค่ะ ใช่ไหม อันไหนดีนำไปตัดสินไปใช้ไปแนะนำไปเป็นไกด์ให้กับตัวเอง ถ้าอันไหนไม่ดีตัดทิ้งค่ะ คิดซะว่ามันไม่มีอยู่จริงนะคะ ถ้าเราคิดบวกแบบนี้นะ แล้วทุกสิ่งอย่างมันจะโอเคนะคะ คือเหมือนเป็นการถามว่าหลอกตัวเองไหม เราก็ต้องทำอะไรให้มันพอเหมาะพอดี ไม่ใช่ว่าหลอกตัวเองนะคะ ก็ต้องมีแบบตรรกะเหตุผลด้วย แล้วก็คิดบวกไปพร้อมๆกันว่าที่เกิดขึ้นนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติของเราไป มาดูไพ่ ความรักนะคะ Heartbroken รู้สึกเจ็บแล้วใช่ไหม รู้สึกอยากพอแล้ว Coffin ใช่ RIP เรียบร้อยรู้สึกอยากพอแล้ว อยากเปลี่ยนแปลงมากๆเลยกับความสัมพันธ์นี้สถานะนี้อยากเปลี่ยนมากๆเลย Healing Heart คุณเจ็บมากอ่ะ คุณอยากเปลี่ยนแปลงสถานะ Twin Flames เอาตรงเลยเป็น Twin Flame ปลอมหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่อย่าไปยึดติดคำว่า Twin Flame มากเกินไปนะคะ Twin Flame เนี่ยเป็นอะไรที่เจ็บปวด อย่าคิดจะลอง ถ้าใครอยากลอง อยากเจ็บ อยากร้องไห้ก็ทำเลยค่ะ Engagement ring นะคะ อาจจะเคยพูดกันเรื่องแต่งงานหรือว่าการอยู่ด้วยกันนะคะ Passion นั่นบอกแล้ว ดึงดูดกันมาก สองคนนี้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไม่ไปจากกันแน่นอนค่ะ คุณสองคนดึงดูดกันมาก แต่ความสัมพันธ์นี้เราอยากจะเลื่อนขั้น เราอยากจะให้มันเป็นที่ประจักษ์ของคนอื่น อยากทำให้มันแบบถูกต้อง นะคะ ก็เลยอยากจะถอยอยู่ พอถอยแล้วก็มาอยู่กับตัวเอง พออยู่กับตัวเองแล้วสุดท้ายก็ กลับไปคุยพูดคุยกันเหมือนเดิมอะ อะไรประมาณนี้คือมันไม่ไปจากกันนะคะ โอเคนะ สำหรับแรนดอมก็จบแล้วนะคะ อาจจะมีคลิปอื่นเดี๋ยวขออธิษฐานภาวนาให้เป็นพลังงานใหม่ๆนะคะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ